สวัสดีครับ วันนี้ Winlovetennis อยู่ที่ โรงแรม Grand Centre Point Space Pattaya นะครับ โรงแรมนี้เป็นธีมอวกาศ เดี๋ยววันนี้เรามาพักผ่อนกันนะครับ แต่การพักผ่อนของเราก็ จะพาไปออกกำลังนะครับ ไปดูกันธีมอวกาศโรงแรมนี้กับฟิตเนสเป็นอย่างไรบ้าง อตอนนี้ก็ออกจากลิฟต์มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สามสิบเอ็ด เดี๋ยวจะพามาดูฟิตเนสนะครับ ซึ่งเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เห็นตัวเมืองของพัทยาทั้งหมดนะ ครับ นี่เข้ามาก็จะเป็นโซนบริเวณลู่วิ่งนะครับ แล้วก็มีเครื่องปั่นจักรยาน แล้วก็เครื่องสกายวอล์กนะครับ ส่วนปีกทางด้านขวา ครับ ก็ อาจจะมีตัว machine นะครับให้เล่นนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องที่เล่นในลักษณะกับ น่าจะเป็นพวกแรงต้านนะครับ แล้วก็มีเครื่องที่จะ เล่น high pull low pull นะครับ เครื่องต่อมา ต่อมาเป็นเครื่องเล่น press นะครับ ก็ มีตัวเล่นหน้าอกนะครับ press แล้วก็มีตัว overhead press นะครับ แล้วก็เครื่องนี้เล่นเป็นคอนะครับกล้ามเนื้อแกนกลางเล่นหน้าท้องนะครับ แล้วก็เล่นขานะครับ leg curl กับ leg extension ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโซนที่มีบริเวณดัมเบลด้วยครับ ส่วนปีกทางด้านซ้ายนะครับ ก็ จะมีตัว ไฮไลท์เลยนะครับ ก็จะเป็น ตัวจักรยานนะครับ อันนี้ที่ปั่นออนไลน์นะครับ แข่งได้ทั่วโลกนะครับ กับคนที่ มีแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกตัวนี้กันนะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง bench press นะครับ แล้วก็มีโซนตัว ลูกบอลนะครับ ตัวดัมเบล ตัว ฝึกฐานการทรงตัวนะครับ แล้วก็ตัวกระสอบเอาไว้เตะได้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับพิธีแล้วนะครับเดี๋ยวพิธีจะมาจำลองนะครับ
ครับผม
การ แข่งปั่นจักรยานนะออนไลน์ให้ดูนะครับ
ยินดีเลยครับ ครับผม
เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
ครับผม ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ เราใช้ของ Switch นะครับ เดี๋ยวเราต้อง sync เข้ากับระบบก่อน เรามี ไอ ดี Account ของโรงแรมเราไว้ให้ลูกค้า ที่ไม่มี Account ก็สามารถใช้บริการได้เลย
อืม
นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
นี่ผมเคยแต่ปั่นอยู่แต่ในยิมนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆ บางทีอยู่บ้านก็ปั่นแล้วก็ดู Netflix นะครับ แล้วสักพักเครื่องมันก็ตัดลง เพราะว่าเราปั่นช้าเกินไปมัวแต่ดูหนังนะครับ วันนี้เดี๋ยวลองดูว่าเราจะมีแรงกระตุ้นนะครับแข่งกับคนอื่น น่าจะมีขึ้น ranking ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ใช่สายปั่นจักรยานมากนะครับ ถ้าเดี๋ยวปั่นช้าอย่าว่ากันนะ
โอเคครับ เรา sync กับระบบได้แล้ว
<laughs> ลองดูครับ ให้ให้พิธีเขาช่วยดูให้ปุ๊บลองดู
ในส่วนของหน้าจอนะครับ แสดงผลก็คือว่าเราจะมีตัวเป็นตัวละครคล้ายเหมือน simulate เหมือนกับว่าเราเข้าไปปั่นแข่งกับคนที่เข้าร่วมแอปพลิเคชันกับเราเลยนะครับ
อืม
ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นตัว G Center นะครับ
อ๋อ
เป็นธงชาติไทยก็คือเป็นชื่อของเรา
อ๋อนี่ครับตามหน้าจอนะครับ
นะครับ
นี่ผมจะเป็น
ครับผม
G Center ที่ขึ้นธงชาติไทยอยู่นะครับ ส่วน
จะคล้ายๆเหมือนกับ
คนที่อยู่เอ่อด้านบนก็คือคนที่อยู่ข้างหน้าผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ข้างหลังคือด้านด้านหลังโอเค
ครับผม ฉะนั้นถ้ามีการปั่นแซงขึ้นแซงลงอันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
เราก็จะมีหน้าจอบอกว่าระยะทางเราปั่นเท่าไหร่ ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ
อืม
ทางด้านซ้ายมือมุมบนนี้ก็จะบอกบอกวัตต์พลังงานที่เรากระทำณเวลานี้ด้วย
อืม
ครับผม
ถ้าตัวตัวความเร็วนี่คือตัวเลขยี่สิบเอ็ดนี่เลยใช่ไหมครับ
นี่ครับอันนี้จะเป็นตัวความเร็ว
ยี่สิบเอ็ด อ๋อความเร็วคือฝั่งอ๋อโอเคส่วนถ้าเออพี่ทีช่วยอธิบายตรงนี้ให้ด้วยได้ไหมครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นกราฟจอแสดงผลว่าการทำงานขาของเราว่าเรามีการทิ้งน้ำหนักฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่า
อ๋อนี่คือฝั่งอ๋อ
นะครับอาจจะเห็นหน้าจอเนี่ยปุ๊บเราจะเห็นว่าเราทิ้งน้ำหนักด้านขวามากเกินไปนะครับทางที่เราต้องทำให้เส้นกราฟของเราคู่ขนานกันนะครับ
อืม
ตอนนี้
อืม
เกียร์อาจจะอยู่ที่เกียร์แปดเดี๋ยวเราด้านซ้ายตบลง ตัวนี้จะเหมือนกับจักรยาน road bike เลยครับ
อืม
อ่าสังเกตว่าเวลาเรา turn เกียร์ทุกรอบขาเราก็จะเบาขึ้น
อ๋อ
ไปได้เร็วขึ้น
ถ้าเกียร์เบาก็จะเหมือนปั่นได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับผม
อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าผมแบบแข่ง speed ความเร็วก็คือจริงๆผมต้องปรับน้อยไว้ก่อนจะได้เปรียบใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
จะทำให้รอบขาของเราทำงานง่ายในการที่เราใช้เกียร์ต่ำๆ
อืมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเอ่อเราลองดูหน้าจอครับพี่ผมจะแซงอันนั้นเอ้ามีคนไทยคนอื่นด้วยเหรออันนี้ข้างหน้าผมเป็นเดวานี่จากเอ้าแซงไปแล้วแซงเดวานี่ไปแล้ว
เราแซงมาแล้วครับ
ตอนนี้คือมีอาลอฟ
ที่นำเราอยู่
ธงเนเธอร์แลนด์ป่ะพี่ไม่แน่ใจ
ครับผม
เอ้ามีคนมาแซงเราแล้วไม่ยอมไปใครกับมันไอพี่
คาร์โรยัลแซงเราไปแล้วครับ
พี่จักรยานมันโกงผมมะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเร็วมากเลยอะคนนั้นนะโอ้โหไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ยโอ้โหเขาเร็วมากเลยอะมันเป็นแลนซ์อาร์มสตรอมมะเนี่ย
เดี๋ยวลอง turn เกียร์ลงครับเผื่อจะเบาขึ้น
โอเคเอาพิธีช่วยผมแล้วผมจะแซงมันนะออสเตรเลียเนี่ยโรโยนาวี
นิดเดียวครับนิดนึงครับเพิ่มรอบขานิดนึงครับ
โอ้โหเอ้ยจะคิวจะขึ้นแหละ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แซงมัน
ศูนย์จุดหนึ่ง วิครับ
แซงมันแซงมัน
โอเค
อ้าวโอ้โห
แซงได้เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห แล้วอันนี้มันมีมันมีจบรอบไหมครับพี่หรือว่ามันไปเรื่อยๆอ๋อ
ไปเรื่อยๆครับ target ที่ตั้งไว้เป็น
ออนไปเรื่อย
map ที่ random อันนี้ map นี้อยู่ที่ สามสิบ นาทีครับ
ๆอ๋อ อ๋อแต่นี่เขาเลี้ยวเองหมดเลยนะครับเราปั่นอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับหน้าที่ของเราคือปั่นอย่างเดียวออกกำลังกายรอบขาของเราอย่างเดียว
โอ้โห ก็ขอบคุณพิธีด้วยนะครับมาให้ความรู้
ครับผมด้วยความยินดีครับ
แล้วก็ใครมาพักผ่อนที่โรงแรม Grand Centrepoint Space Pattaya นะครับก็ อย่าลืมขึ้นมาใช้ฟิตเนสแล้วก็มาลอง ปั่นจักรยานตัวนี้ดูนะครับ ครับ โอ้โห หมดแรงเลยนะครับ ปั่นแซงไปคนเดียวอันนี้ขาสั่น <laughs> สั่นเองครับไม่หยุดปกติไม่เคย ปั่นเร่ง ต้องไปฟิตเพิ่มนะครับ แต่ก็สนุกดีครับลองดู ไว้มาลุยกันใหม่